อยู่ไหนวะจุดอยู่นู่นอ่ะโอ้โหแม่งโคตรโล่งเลย
โอ้โห
ไอ้เฮ้ยมันมีหญ้านี่หว่าในนู้นน่ะ ในแผนที่มันมีหญ้า
ไม่ต่างกับเมื่อกี้นี้เลยอ่ะ
<laughs> มีคนลงไหม
มี
ฝั่งไหนซ้ายขวาจะได้ไปหลบมัน อยู่ข้างหลังเหรอ
โอ้ในบ้านอยู่ข้างหลังเพียบเลยในบ้านเพียบเลย
ไม่เห็นเหรอ เออ ไปรถมารถมา
ซ้ายขวา
เลยไปเลยไป
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เปิดก่อนได้ปุด เหมือนจะหวนมานี่ปะ
มันจะมาแถวนี้แหละ น่าขับผ่านไปเราไปแล้วนั่นน่ะ
อ๋อไปแล้วไปแล้วยาวไปนู่นเลยวะ บ้านหลังนู่น เออเราต้องเข้าวงมาแต่ว่าตรงนี้โคตรโล่งเลย เฮ้ยต้องอ้อมขวาแต่ว่า
เอาไง
อ้อมขวาไปอ้อมขวาไป
เบอร์หนึ่งก็
เอากูเข้ามาห้องไหนเนี่ยตันอีก
เอา
ไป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 เอามา เอามางี้มางี้มางี้
เอาตกลงเอาไงกันแน่นี่
เอางี้มางี้มางี้มางี้
ฮะ รถเราเปล่าดูดีๆนะ โอ้นั่นไง
ยังเปิดแล้ว
แม่งเปิดแล้ว
ไปรถตรงนี้ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าสองคนสองคนสองคน ตัวเปิดตัวเปิดตัวเปิด ล้มหนึ่งล้มหนึ่งตัวสามสาม
มาร์คจุดด้วยดิ
มาร์กแล้วมาร์กแล้วนี่
โอ้โห
ไอตัวนี้ไม่น่ารอด ยิงสุ่มไปเลยยิงสุ่มไปเลย ตัดไปเลยตัดไปเลยตัดไปเลย ตายตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง อีกตัวนึงน่าจะหนีตัวอยู่นู่นเขียวๆสองนัดสองนัดสองนัด เก็บฉบเข้าขวานะ กินยาก่อนกินยาก่อน เห็นผมแล้ว ที่มาผมเลย ตัวระวังระวัง
โอ้โหใครยิงมาวะ
ตัวระวังระวังระวัง ตรงที่มาร์กไว้แล้ว ปั๊มยาขวดบ่อยๆ
ฮะไอ้เหี้ยอะไรวะ ใครพูดอะไรวะ
อะไรปั๊มยาขวดบ่อยๆ ชุบเพื่อน
หลังหินหลังหิน
ชุบเพื่อนนี่เรา ไม่ทันแล้วตัววิ่งมาตัววิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาเข้าวงเราต้องเข้าวงแล้วเราต้องเข้าวง
โอ้โห หลังหินหลังหิน ติ้วติ้ว
ตรงว่าเราต้องเข้าวงเราต้องเข้าวงวิ่งมาลงมาวิ่งมาวิ่งมาเนินล่างเนินล่างนี้เนินล่างนี้
เคลียร์หลังหินให้ผมก่อนเถอะไอ้เสื้อเขียวอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวิ่งมาก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน
เดี๋ยวปั๊มยาก่อน มันมียาชุดใหญ่อยู่
วิ่งมาวิ่งมาหาผมวิ่งมาหาเราวิ่งหาเรา วิ่งหาเราวิ่งหาเรา
ไป
วิ่งหาเราเดินหน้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 า ตัวระวัง ไอ้เชี่ยไม่โดน รถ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 ตัว อย่าวิ่งเข้าวงนี่เออ
ไปเลยไปเลยไปเลยไม่ต้องสนใจไปเลยไปเลย มือหลังหินเนี่ยหลังหินนี่ระวัง โอ้โหโอ้โหโอ้โหขับรถไปแล้วขับรถมาแล้ว
โอ้ยไม่ล้มเฉย
เฮ้ยยังดีได้ที่สองรอบนี้
โอ้ยเกือบ MVP ถ้าไม่ลืมดูวง อ้วนก็ไม่ดูวงเลยไม่ช่วยดูเราว่า